นโยบายของผมคือปราบคนโกงเปิดโปงคนชั่วไม่เกรงกลัวอิทธิพล ผมไม่เลือก ไม่ต้องมาเลือกผมผมไม่มีพรรค ผมไม่มีใคร ผมอยู่ข้างคุณคุณอยู่ข้างผม สถานีที่สามสถานีหัว บริษัทนี้ไม่เข้าเกณฑ์คุณสมบัติแต่ เข้าหลักเกณฑ์เพียงบริษัทเดียวผมบรีฟให้คุณสั้นๆเพราะถ้าผมไปบรรยายมันเสียเวลาแต่รายละเอียดคุณมาเอากับผมได้ สถานีที่สี่สถานีเงินทอน สถานีเงินทอน สามหมื่นล้านเข้ากระเป๋าใคร ที่สิงคโปร์ ธนาคาร เอช เอส บี ซี เลขบัญชี ผมยังไม่บอก สถานีที่ห้า เปลว เปิดประมูลรอบสองกำหนดหลักเกณฑ์ใหม่ ต้องเคยเป็นคู่สัญญากับรัฐบาลไทยทั้งนั้น จึงเหลืออยู่บริษัทเดียว มันล็อกสเปคกันแบบทุเรศทุลัง ผมไม่โทษใคร วันนี้แม้แต่รัฐบาล ผมก็โทษไม่ได้ เพราะรัฐบาลนั้น ก็ต้องการ ลง สมัครพรรคการเมืองเพื่อจะหวนคืนมีอำนาจอีกครั้ง ประชาชนอย่างผม หมดหวังไหม หมดหวัง ประชาชนอยู่ไหน ประชาชนอยู่ไหนหมดหวังหรือเปล่า หมดหวัง คุณหวังพึ่งพรรคการเมืองเหรอ หมดอีก บรรดาพรรคการเมืองทั้งหลาย นะ มีสุภาษิต ให้เราเห็นอยู่แค่สิบประการ ฉกฉวยแย่งชิงผูกขาดตัดตอนลิดรอนสิทธิ์เพื่อนแทงหน้าแทงหลังหน้าด้านหน้าทนมือยาวสาวได้สาวเอาได้ฝากเมียเสียฝากเพื่อนเงื่อนเวลาอ้างฟ้าดิน สิ้นศรัทธา ถามว่าสิ้นศรัทธาได้ไงคุณดูนี่โครงการใหญ่ เขายอมที่จะเอาเงินพวกเราเนี่ยล้วงเงินในกระเป๋าเราไปเจ็ดหมื่นล้าน และเอาไปจ่ายค่าคอมสามหมื่นล้าน ที่สิงคโปร์ ธนาคาร เอช เอส บี ซี แต่คุณอย่าหาว่าผมไม่มีหลักฐาน คนอย่างผมพูด ต้องมีหลักฐานแต่ผมไม่สามารถบอกคุณได้หมด อันนี้เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่ง สายสี อะไรคุณไปดูแล้วกันต้นทาง สถานีสองไหนนะ อันนี้คือระบบมันพังแล้วนะ ระบบมันพังโดยที่คุณไม่รู้คุณก็ไปพูดไอ้เรื่องที่ ไอ้เรื่องเนี้ย เฮ้ย เอาบุหรี่ไฟฟ้า อ้าวอยู่นี่ อ้าวไปไหนละ คุณไปพูดเรื่องเล็ก เพราะอะไร อ่า คุณพูดเรื่องเล็ก คุณพูดเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า อันนี้คือเรื่องใหญ่ เนี่ย คุณไปห่วง อันนี้ก็ไม่ใช่ของจริงคุณไม่ต้องกลัวหรอก ไม่มีใครมาจับผมหรอกเพราะมันเป็นของเก๊ นะ แต่เรื่องที่คุณกำลัง เบี่ยงเบนประเด็น เรื่องนี้ เรื่องที่ใหญ่ เรื่องถัดมานอกจากเรื่องนี้แล้วสถานีต้นทางหลังจากเปิดจำนวนจำหน่ายประมูลครั้งที่หนึ่งหกสาม ยื่นขอเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ และรฟม.ให้เปลี่ยนได้ ต่อมา สถานีทุจริต มีการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ ที โอ อาร์ ใหม่ศาลชั้นต้นไม่ให้เปลี่ยน ไปวิ่งศาลสูงไปวิ่งคำพิพากษายังไม่ออกใช่ไหม เอาแล้วทำไมผมรู้ล่ะ ว่ายี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบสามผมรู้ ผมรู้เพราะอะไรเพราะนี่คือการวางแผน นี่คือการวางแผนเพื่อเอาทุนมา ลงในการเมือง กี่ครั้งที่ประชาชนอย่างผมต้องเห็นละครซ้ำๆแบบนี้ กี่ครั้งที่ผมจะเห็นนักการเมืองเอาเงินของผมเองและก็มาใช้แล้วก็กลับมาหาผมอีก มีการวิ่งเต้นคำพิพากษานะเอื้อประโยชน์มีการหัวเพราะจริงๆเนี่ยบริษัทไอทีเนี่ยไม่มีคุณสมบัติในการยื่นประมูล นะเพราะต้องมีอาชีพในการเดินรถไฟฟ้าในประเทศไทย แต่เปล่าครับ เมื่อไม่เข้าคุณสมบัติไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ยื่นขอ และรฟม.ก็รับลูกพูดง่ายๆเสือกสอดเสือกรับ การสันนิษฐานว่าการหัวกันอย่างแน่นอน สถานีที่สี่เป็นเงินทอน ในจำนวนเงินที่จ่ายผลตอบแทนถึง เจ็ดหมื่น ล้าน แต่ไปเอาอีกเจ้าหนึ่ง ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมพูดให้คุณฟังได้แต่เพียงคร่าวๆเอาลง สรุปประเด็นแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามในฐานะประชาชน นอกจากนั้น ชะตาเมือง ชะตาเมืองทั้งหลาย นะครับ ชะตาดับ ใคร พรรคไหน เฮ้ย พรรคเล็ก พรรคเล็กมันดับหมด พรรคเล็กไม่เหลือ เพราะต้องชะตาดับแน่นอนเนื่องจากคะแนนใช้คะแนนสูง ชะตาสีเทาล่ะพรรคไหน พูดเองนะชะตาทำนะ ใครเข้าใกล้ติดคุกหมด นะ เฮ้ยไม่เข้าไกลนี่มันเป็นฝ่ายค้าน อันนี้เป็น sample เกริ่นให้คุณเห็นว่า ในเร็วๆนี้ ที่คุณจะเห็นการเลือกตั้ง การเลือกตั้งมันเป็นเพียงเกมที่มาหลอกประชาชนอย่างเรา ถ้าแน่จริง ถ้าคุณเป็นประชาธิปไตยจริง
ขอบคุณคุณนำครับ
คุณบอกออกมาเลยวันนี้ว่าคุณจะผสมกับใครยังไง คุณอย่าเอาตัวเก๊ตัวหลอกมาหลอกประชาชนอีกเลย เพราะภายหลังเลือกตั้งคุณก็เอามารวมผสมพันธุ์กันจริงไม่จริง ดังนั้นนะวันนี้คุณบอกผมเลย ผมจะได้เลือกถูก ถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็หลอกผมอยู่ร่ำไป วันนี้นักการเมืองพรรคการเมืองจะต้องมีสัจจะ และเราประชาชนจะจดไว้ในบัญชีหนังหมา ว่าถ้าพวกตบัดสัตว์เมื่อไหร่ เสียสัตว์เพื่อชาติเมื่อไหร่ ไอ้พวกนี้เนี่ยแหละคือผู้ที่ต้องรับชะตากรรมของบ้านเมือง การทุจริตคอร์รัปชันยังไม่ได้จบไป ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ การพนัน คุณชอบเรื่องการพนันผมก็จะบรรยายเรื่องการพนันอ่ะลบหน่อย อ่า นะ วันนี้มีการพนันเต็มบ้านเต็มเมือง การพนันเดี๋ยวนี้มันอยู่ที่ไหนมันไม่ได้อยู่ในบ่อนมันอยู่ในมือถือ ดังนั้น ผมตั้งให้เลยนะครับ ว่าไซส์ S เนี่ย การพนัน ทุกวันนี้ระบาดการพนันออนไลน์ ไซส์ S วงเงินอยู่ที่ ห้าพัน ล้าน ไซส์ M วงเงินไซส์ M อยู่ที่หมื่นล้าน